ตอนที่ หกสิบแปด อาชีพสาวโรงงาน เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน
และดิฉันดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยท้องถิ่นจากชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ค่ะ ชุมชนที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านธีรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและคุณดวงสุดาจะพาคุณผู้ฟังไปคุยกับอดีตสาวโรงงานสองท่านค่ะ
คุณผู้ฟังคะ อย่างที่เราได้พูดคุยให้คุณผู้ฟังทราบบ้างแล้วในตอนที่ผ่านๆมานะคะ ว่าเมื่อทรัพยากรในชุมชนเปลี่ยนแปลงไป หลายๆครอบครัวต้องออกมาทำงานนอกชุมชนค่ะ เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว อาชีพหนึ่งที่คนปัตตานีนิยมทำคือเป็นสาวโรงงานค่ะ ชุมชนของดวงบ้านเทรยาก็ไม่ต่างกันค่ะ มีหลายคนในชุมชนต้องออกจากบ้านไปทำงานโรงงานค่ะ
คุณผู้ฟังคะเมื่อต้องออกจากชุมชนไปเป็นสาวโรงงาน ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วทำไมต่อมาจึงลาออกจากการเป็นสาวโรงงาน เราไปฟังเสียงอดีตสาวโรงงานสองคน จากชุมชนบ้านธีรยาเล่าให้ฟังค่ะ คนแรกนะคะ คุณเจ๊เยาะดามะค่ะ ทราบมาว่าเจ๊เยาะเนี่ยเคยทำงานอยู่โรงงานกี่ปีคะ
ห้าปีค่ะ
แล้วตอนทำงานโรงงานเนี่ยอยากให้เล่าวิถีชีวิตของสาวโรงงานให้ฟังหน่อยค่ะ
พูดถึงชีวิตสาวโรงงานมันเป็นงานที่ว่าผู้หญิงต้องออกไปหางานนอกบ้านค่ะแต่พูดถึงผู้หญิงที่ว่ามีครอบครัวค่อนข้างลำบากค่ะถ้าต้องออกไปหางานนอกบ้านตั้งแต่หกโมงถึงบางทีก็สามทุ่มช่วงที่ฉันทำงานอยู่ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าจะกลับมาบ้านค่ะช่วงนั้นถ้าใครไม่มีลูกก็โอเคนะมันเป็นงานที่ว่าเราทำกันได้ถ้าใครมีลูกค่อนข้างลำบากเพราะว่าไหนเอาเวลามาเลี้ยงลูกดูแลลูกดูแลสามีลำบากค่ะถ้าใครชีวิตโสดก็โอเคชีวิตโรงงานก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
แล้วรายได้ยังไงคะ
รายได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้ามีโอทีก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
แล้วคิดยังไงคะถึงได้ออกจากการทำงานโรงงานนะคะ
ออกจากโรงงานก็ลำบากเรื่องลูกค่ะพอดิฉันมีลูกลำบากที่จะไปมาทำงานเรามีภาระมีลูกอะไรเราต้องออกมาเลี้ยงลูกดีกว่า มีความจำเป็นที่จะต้องออกเพราะลูก
แล้วพอออกมาเลี้ยงลูกแล้วเอารายได้จากไหนอะคะ
รายได้ก็ลดลงจากที่ว่าเคยทำงานสองคนเหลืออยู่คนหนึ่งเราก็ต้องลดรายจ่ายค่ะเพื่อให้พอกับรายได้ที่ได้มาคนหนึ่ง
แล้วลองพูดถึงข้อดีของการทำงานโรงงานให้ฟังหน่อยค่ะ
พูดถึงข้อดีของโรงงานก็คือการที่เราไปอยู่โรงงานถ้าเรามีโอทีสองร้อยกว่าถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกพัน พูดถึงรายได้ของโรงงานนี่มันก็ดีค่ะแต่พูดถึงช่วงที่ว่ามีเหตุการณ์บางทีสาวโรงงานก็ไม่กล้าที่จะออกไปทำงานค่ะ
ไม่ได้ทำโอทีกันแล้วนะคะ
ในช่วงที่มีเหตุการณ์ของภาคใต้นี่ก็คือประมาณปีสี่เจ็ดสาวโรงงานก็ขาดรายได้ไปเหมือนกันค่ะจากที่ว่าเคยได้โอทีก็กลับไม่ได้โอทีเพราะว่าต้องกลับบ้านก่อนห้าโมง
แล้วทีนี้คนในบ้านเทรยานี้ทำงานเป็นสาวโรงงานกันเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สักสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณกี่คนคะ
ต่อหมู่บ้านประมาณสิบคนค่ะที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้
มีผู้ชายทำงานโรงงานไหมคะ
มีค่ะเป็น คิว ซี มั่งเป็นพนักงานทั่วไปค่ะ
แล้วผู้หญิงที่ทำงานโรงงานอายุระหว่างเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบแปดถึงสามสิบค่ะ
แล้วส่วนใหญ่พออายุถึงเท่าไหร่คะที่เขาไม่อยากทำงานโรงงานกันนะคะ
พอถึงอายุประมาณสี่สิบห้าไม่ค่อยมีใครอยากทำเพราะว่างานกับแรงงานของผู้หญิงเรามันไม่สมดุลกันค่ะเพราะว่าโรงงานนี่เป็นเป็นงานหนักเหมือนกันค่ะ
เหนื่อยไหมคะตอนทำงานโรงงาน
เหนื่อยค่ะ <laughs> เพราะว่าต้องยืนแปดชั่วโมงถ้าต่อโอทีก็ประมาณสิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงต่อวัน
ยืนตลอดเลย
ยืนตลอดค่ะ
ทุกแผนกเลยคะยืนตลอด
ทุกแผนกค่ะ
คนต่อมาค่ะ คุณแม่ยะวานิค่ะ
ทำโรงงานทำปลาหมึก
จะต้องออกจากบ้านกี่โมง
หกโมงก็ต้องออกไปแล้ว
อืมแล้วกลับมาบ้านกี่โมง
แล้วกลับก็ทุ่มสองทุ่มนั่นแหละ
อืม
ลูกก็อยู่กับยายบ้านทิ้งพอตอนเช้าก็ไป
อืม ไปทำงานโรงงานอยู่กี่ปีคะ
หลายปีเจ็ดแปดปีได้เป็นหัวหน้าแล้ว
อืมแล้วหัวหน้าเงินเยอะแล้วทำไมไม่ออกอะคะ
เงินเยอะอะไรเดือนวันหนึ่งร้อยหกสิบเอง
นี่หัวหน้าเหรอ
ไม่คุ้มไม่คุ้มกับที่เขาด่าเขาอะไรอยู่บ้านดีกว่าสบายใจเหนื่อยก็เหนื่อยงานของเรา
อืม มีเหตุผลอะไรมั่งที่ทำให้กะไม่อยากทำงานโรงงาน
อย่าทำงานโรงงาน
เออ
ไม่มีคนแบกลูกนั่นอยู่กับยายไงที่ลูกโตแล้วเราดูแลลูกไม่เพียงพอไงเรามาอยู่บ้านดูแลลูกดีกว่า
อืม นั่นเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะแล้วรองลงมา
อ่าสำคัญที่สุดแล้วก็รองลงมาก็รายได้ไม่พอกินไงเพราะว่าปลาเงินเดือนจะออกใช่ไหมอ่าต้องยืมก่อนกว่าจะเงินเดือนจะออกพอออกมาจ่ายค่านู่นค่านี่พอดีเลย
เงินเดือนออกนี่เดือนละครั้งใช่ไหมโรงงานนี่
ไม่พอกิน นะ สิบห้าวัน
ห้าวันอ๋อก็ต้องยืมเขาก่อนก่อนจะได้ใช้เงินตัวเอง
อืม ไม่พอกินไง
แล้วพอตัดสินใจออกมานี่รู้สึกยังไงมั่ง
ไม่เสียดายสบายใจอยู่บ้านดีกว่า
คุณผู้ฟังคะ คุณแม่ยะวานิปัจจุบันทำอาชีพทำน้ำตาลแว่นค่ะร่วมกับสามี มีรายได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน
คุณผู้ฟังคะ ก็จะเห็นนะคะว่าถ้าทรัพยากรในชุมชนยังคงความอุดมสมบูรณ์ ป่าไม่ถูกทำลาย ป่าก็จะเปรียบเสมือนปากท้องของชุมชนค่ะ ทำให้ทุกย่างก้าวที่เราเข้าไปในป่าจะมีอาหารอาชีพให้ทุกคนในชุมชนค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องมีจิตสำนึกรักหวงแหนป่าของชุมชนค่ะ เพราะการที่เราดูแลป่า ป่าก็จะคืนอาชีพอาหารให้คนในชุมชนอย่างไม่มีวันหมดสิ้นค่ะ ผู้คนในชุมชนก็ไม่ต้องออกไปทำงานนอกชุมชน อยู่ในชุมชนของเราก็สามารถมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป เราจะได้พูดคุยกับคุณดวงสุดาถึงหลักคิดในการเยียวยาตนเอง ครอบครัว และการก้าวข้ามวิกฤตชีวิตของคุณดวงสุดาค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา เธอได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ความไม่สงบไปถึงสองคนค่ะ คือคุณพ่อของเธอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธอได้สูญเสียคุณปู่ไปอีกคนนึงค่ะคุณดวงสุดาสามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้อย่างไร ติดตามรับฟังให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง ที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้